เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับพามาอยู่กับเมสซี่เฟอร์กูสันนะฮะนะครับผมคันนี้เป็น เอ็ม สี่เจ็ดศูนย์เก้า นะฮะนี่เลยล้อโตๆนะฮะ นี่เป็นไงทุกคน ใครที่ไหนเขาทำกันนะครับล้อแบบนี้อ่า นี่ครับก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูก่อนนะครับคันนี้เพิ่งทำเสร็จมันมาเลยนะครับก็ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่งได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางนี้คือแบบโคตรใหญ่อะดูดินะฮะยางเป็นยางมิชลินนะครับใส่เวทแดงมาด้วยนะครับ นะครับเป็นตู้แอร์นะภายในก็จะมีพวกชุดเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ระบบไฟ ค่อนข้างที่จะจัดเต็มกันเลยทีเดียว นะฮะสวยงาม นี่ เดี๋ยววันนี้ครับพาไป ดันกองดินนะครับผมอยู่ที่ไซต์ก่อสร้างนะ นะครับผมดันกองดินทำถนนนะฮะ นี่เลย โอเค ทีแรกผมว่าจะย้ายใส่เทรลเลอร์ไปนะก็คือมันขึ้นเทรลเลอร์ไม่ได้ครับมันใหญ่เกิน เดี๋ยวเราขับไปเลยดีกว่าครับขับไปที่หน้างานนะฮะ นี่เป็นไง นี่ครับ โคตรสุดนะครับคันนี้ คันนี้ทีเด็ดเหลือก็คือเครื่องแรงมากครับ จะพาไปดันดินดูกองใหญ่ๆนี่บอกเลยดันแบบทีเดียวนะฮะ ล้มเลย วิ่งได้สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อ่าไปฮะ เมื่อวานครับก็ได้ทำการเทสไปแล้วนะฮะ ก็ใครสนใจครับก็ทัก มาซื้อกับผมได้นะครับคันนี้นะ ขายอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาไปเก็บงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็น่าจะเอาไปลองขาย นะครับในกลุ่มนะฮะหรือว่าทักเฟซมาได้ครับคันนี้ อ่า ตัวแอร์ครับแอร์เย็นๆนะ น่าจะเอาไปใส่ของแต่งนิดๆหน่อยๆนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวไปดันดินสายงานนะครับอยู่ด้านในนะ ไม่ใช่อันนี้นะทุกคนนะ อ่านี่ครับ เอาไปลากพ่วงเอาไปลากรถเกี่ยวนี้น่าจะแรงนะครับคันนี้ โน่นครับไซต์ก่อสร้างนะฮะหน้างานเรา นี่เลยนะฮะกองดิน ก็มันจะมีสองฝั่งนะนะครับเดี๋ยวเราดันฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน นะครับฝั่งนี้มันกองเดียวนะครับ ดันดินทำทางเข้านะครับผมปรับพื้นที่ทางเข้าไซต์งานก่อสร้างนะครับ นี่เลย อ่าเดี๋ยวเราดันไปเลยครับผม ปึ๊บนี่เป็นไงดันทีเดียวครับอู้โคตรแรงอ่ะ สำหรับสายดันดินนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ นี่เป็นไง โอ้โห สุดจัดเลยครับ สายดันดินนะฮะสายไถนี่ก็ใช้ได้อยู่ นะครับ แรงๆครับแรงๆ นี่ครับเหมาะสำหรับสายดันนะคันนี้นะบอกไว้ก่อนนะครับล้อโตๆแบบนี้เนี่ย เอ๊ กองดินใหญ่ๆนี่ดันอย่างเดียวอะนะฮะ ไปครับอืม เดี๋ยวดันกองนี้ก่อนครับยังมีอีกเยอะนะฮะ นี่ งานแรกครับเป็นงานแรกเลยนะ นี่ขนาดยังแบบไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ไปครับ อือหือเหมือนตรงนี้มันจะแบบเป็น เป็นพักใหญ่ๆนะมันดันไม่ลง สายต้องประดันจากด้านล่างขึ้นมาครับ ทำ slope ครับทำ slope ไปครับ นี่ครับ ดันทำ slope ก่อนนะฮะ ต้องดันจากด้านล่างขึ้นไปครับ นี่ ปรับผานด้วยนะผาน ผานตัวนี้มันยกสูงนะครับมันยกได้ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง อ่านี่ครับ เป็นไงโคตรแรง นะครับบอกแล้วว่าแรงครับคันนี้ อ่าโอเคครับฝั่งนี้ดันได้แล้วนะเดี๋ยวเราไปดันฝั่งนู้นต่อครับ อ่า ไปครับ ฝั่งนู้นนี่เป็นสิบกองนะครับผมไม่รู้ว่าจะเสร็จง่ายหรือเปล่านะ เลยครับดูดิมีแต่กองใหญ่ๆเลยอ่ะยาวไปถึงโน่นครับอือ เมสซี่เราไหววะเนี่ยวันเนี้ย ดูดิโอ้โห โอ้โหเจองานหนักแล้วครับ งานใหญ่เลยนะฮะ ไปครับ งานใหญ่งานเล็กก็ไม่หวั่นนะเราดันอย่างเดียวอะ สายดันอยู่แล้วเรา ไปครับดันไปเลยครับดันไปเลยครับนี่ อ่ากองดินกองใหญ่ติดแล้วครับตอนนี้ติดผาหลัง ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ด้านฝั่งนี้บ้างครับ โอ้ยดูดิ เดี๋ยวปรับพื้นที่กองแรกก่อนนะครับค่อยไล่ไปทีละกองทีละกองนะ มันเยอะมากเลยครับดันไม่ไหวนะ โคตรเยอะ ไปดันต่อครับดันต่อ ดันลงไปฝั่งนี้บ้าง ดันยากค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะเป็นรถไถนะ นี่ครับอืมเป็นไง ถ้าเป็นรถไถแบบคันเล็กๆเอามาดันเนี่ยเหมือนรถไถฟอร์ดผมว่าน่าจะดันไม่ไหวนะ <laughs> ที่เราเคยเอามาดันดินอะนะครับ นี่เห็นไหม โอ้ยวิ่งชนวิ่งชน นี่ครับ ไปดันไปเลย ดันไปครับดันไปครับนี่ กองแรกยังไม่เสร็จเลยครับ เดี๋ยวดันกองที่สองครับทีนี้ นี่กองที่สามครับอืมดันยาวไปเลยเป็นไง สบายมากนะฮะ ยังไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราก็แบบปรับ หน้าดินก่อนนะครับ เราปรับหน้าดินก่อนแล้วกัน นี่ดันยาวๆครับดันยาวๆครับนี่เป็นไงเอาสุดแล้วครับสุดแล้ว เหลือตรงนี้อีกกองหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้ทีหลัง ทีนี้เราจะมาปรับพื้นที่ครับ ตอนนี้เราปรับหน้าดินเรียบร้อย จริงๆมันต้องเอารถเกรดนะเนี่ยมาวิ่งดันเนี่ย นะครับ อ่าดันเลยดันเลย ค่อยๆดันครับค่อยๆเก็บงานครับ เดี๋ยวเราล็อกผ่านไว้เลยครับ ตั้งผ่าน ล็อกไว้เลยนะฮะ นี่ ดันทีละฝั่งครับ เนี่ยฝั่งนี้เห็นไหม ไปครับ แรงดีจริงๆเลยครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวตรงนี้เราต้องดันขึ้นไปครับ ให้มันเป็น slope นี่เป็นไง รถนอกกระแสก็แรงครับ นี่ครับเดี๋ยวทำ slope ลงครับทีนี้ อ่า ดินเหลือเยอะอยู่นะครับ โอ้โหดันไม่ไปเลย อ่า อ่าโอเคครับทางลงนะฮะทีนี้ก็เหลือเก็บงานด้านบนครับก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ นะครับตรงนี้มันดันยากนิดนึงครับ ดูดิ ไปเดี๋ยวเราวิ่งดันกลับดีกว่า นะครับ ดันขึ้นไปครับทีนี้ นี่เลย นะฮะ ยาวๆครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นหลุมนะ เราต้องดัน เอ่อเอาดินขึ้นมาใส่นะครับ อืมดันได้ไปเลยอ่ะ โอ้โห ดันได้ไปเลยครับ ฝั่งนี้ก็ดันลงข้างครับทีนี้ เก็บงาน นะครับ อ่ะโอเคครับนี่เลยดันเสร็จแล้วครับก็อาจจะมีขรุขระบ้างนิดหน่อยนะฮะ นี่ครับ อ่าเรียบร้อยครับ ก็จบงานครับวันนี้นะก็เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ